ก็เมื่อวานเขาให้ค้นตัวทุกคนนี่ฉันค้นไปสองคนแล้วก็ เจอปืนก็เลยต้องยึดมาก่อน จริงๆแล้ว เฟดบอกว่าฉันไม่ต้องคืนจริงๆเก็บไว้เพื่อที่จะเอามาไว้ปกป้องหมู่บ้านเราในอนาคตที่พวกเขาจะมาทำร้ายแต่ว่า ฉันได้ยินมาว่านายต้องลำบากที่จะต้องเอาปืนของตัวเอง
อืม
ไปให้พวกนั้นทั้งๆที่มันไม่น่าจะใช่เรื่อง
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ไม่เกี่ยวเลย
ขำอะไรของนายน่ะ
ฉันใจชื้นแล้วได้คุยกับเธออ่ะ
ครับ
ว่าคุยเป็นการส่วนตัว
ฉันไม่ได้คุยกับเธอมาตั้งนานเนอะ
เธอว่าไงอ่ะเธอพูดดีไหมเขา
ได้ครับ
พูดดีนะ
ไม่
ใช่เธอพูดดีกับฉัน
เขาตั้งใจมาหานายหรือเปล่า
ใช่ไม่รู้ว่าเหมือนกันนะเธออยู่ดีก็มา
เรื่องใหญ่โตเลยหรือเปล่าหรือว่าผมไปทำอะไรให้หรือเปล่าครับ
เปล่า <laughs> คิดมากไปหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่ามันมีแต่เรื่องแต่เรื่องนะแบบ ระแวงไปหมดแล้วอะ
มีที่ไหนที่มันจะเงียบๆไหมอะ
อืผมคิดว่า
อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ใต้สะพานก็ได้นะแล้วรถของใครมาจอดไว้ตรงนี้เนี่ย
แบบรับตาคนนิดนึงก็ดีค่ะ
รับตาคนเลยเหรอเออใต้สะพานก็ได้ครับ ไม่ใช่มันเล่นในนี่หรือเปล่าเคาน์เตอร์ไง ไม่ครับ
ช่วงนะฉันดื่มน้ำก่อน
โอเคครับ
พูดน้ำเสียงเบาประมาณนี้ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับได้ยิน ชัดแจ๋ว
คือ เมื่อช่วงหัวค่ำฉันได้ยิน พวกคุณคุยกันแล้วก็ฉันถามเฟดเกี่ยวกับเรื่องเมื่อวาน เขาบอกว่าคุณจะเอาปืนไปคืนพวกนั้นเหรอคะ
ใช่ครับแล้วผมเอาไปคืนแล้วครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ มันก็ happy นะครับเหมือนกับว่าเขาพูดประมาณว่า แค่ผมคิดจะมาคืนเขาก็ ขอบคุณมากๆแล้วแล้วก็แบบ เหมือนกับว่าเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้น
ดู เขาดูเหมือนว่า คิดได้กับเรื่องที่เขาทำลงไปใช่ไหม
ใช่ครับผมคิดว่าเขาคิดได้เขาสำนึกผิดแล้วก็เขาขอโทษผมด้วยผมก็ขอโทษเขาด้วยกับเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้น
เขาสำนึกผิด
ผมคิดว่าสิ่งที่ผมคิดเนี่ยมันถูกต้องแล้วก็ คิดว่าเรื่องทุกอย่างระหว่าง พวกเราพวกผม เดดฟิลกับ โนแมนมันจบลงแล้วครับ โดยที่เขาเนี่ยไม่ติดใจเลยว่าปืนที่เขาจะได้คืนเนี่ยมันกี่กระบอกเพียงแค่ว่าผมมีความคิดที่จะไปคืนเขาก็
อืม
happy แล้ว ประมาณนี้ครับผม จริงๆตอนแรกเนี่ยเฟดเหมือนจะบอกว่า อยากจะให้ค่อยๆคืนทีละกระบอกแล้วเป็นเครื่องต่อรองผมคิดว่ามันจะเป็นการ ต่อชนวนสงครามที่มันไม่มีที่สิ้นสุด เรื่องของการกุมความได้เปรียบเสียเปรียบพอเข้าใจที่ผมสื่อใช่ไหม
อือฮึ
ผมก็เลยตัดสินใจ
นายอาจจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องดีในอนาคตในระยะยาวใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่อยากให้มันมีเรื่องบาดหมางต่อกันแล้วก็จะต้องมากุมอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรก็ตามเพื่อที่จะเอาไว้ข่มขู่กันผมก็เลยตัดสินใจคืนเขาไปทั้งหมดเลย
แต่ฉันได้ยินมาว่า นายเอาปืนของตัวเองคืนเขาไปด้วยหมายถึงว่า หามาไม่ครบทุกกระบอกหรือเปล่า
ต้องบอกแบบนี้ครับ คือมันมีในส่วนของที่ เขาเนี่ยบอกว่ามัน7กระบอกใช่ไหมครับแต่ในส่วนของที่ผมรวมจากในหมู่บ้านเนี่ยมัน3กระบอกแล้วก็ของทางคุณ KB อีก1กระบอกเป็น4กระบอก ซึ่งผมคืนเขาไปให้ได้แค่นั้น แล้วก็ มันตอนนี้มันเป็นแบบนี้ครับคือพอ4กระบอกเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อวานฮอกเนสกับ แอดฟอร์เนี่ยมีความเข้าใจว่าต้องได้คนละ1กระบอกซึ่งวันนี้เพิ่งเคลียร์กันไป ผมก็เอาปืนของผมกับไมเคิลนะให้ไปก่อน โดยที่ ไม่ได้บอกใครแล้วก็เหมือนดูแค่ไม่กี่คนแต่คือวันนี้เนี่ยเขาเอาปืนกระบอกนั้นกระบอกที่5ไปคืนให้กับทางฝั่งของโนแมนแล้ว ซึ่งมันก็ยังไม่ครบอยู่ดีแล้วก็แอดฟอร์ก็ไม่ได้ด้วย
อืม
ครับก็ประมาณนั้น
คิดดีแล้วใช่ไหม หมายถึงว่าคิดว่าเขาจะไม่มารังควานเราอีกอาจจะแค่ในตอนนี้
ผมคิดว่าผมคิดดีแล้วครับ ดีแล้วแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของที่ไปคุยกันวันนี้มันค่อนข้างจะโอเคเลยแหละ อะไรวะ ใครมา
ไม่รู้ว่าเหมือนจะมาติดต่อ
เขา จอดดูเราหรือเปล่า ดูไม่ทันด้วยว่าใคร คุณภูผาครับ ปืนออกมาจากซองปืนเฮ้ย
นี่เป็นปืนที่ฉันได้มาจากพวกนั้นเมื่อวาน ตอนแรกฉันคุยกันกับเฟดว่า จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่ต้องคืนเขา แต่ฉันเห็นใจแล้วก็เห็นความตั้งใจของนายว่า นายคงจะมีความคิดที่อยากจะเลือกทางที่สันติ แต่จริงๆฉันกับเฟดไม่ได้คิดแบบนั้น จริงๆแล้วฉันไม่ได้เห็นด้วยกับการที่จะต้องไปคืน เพราะฉันคิดว่า สักวันยังไงพวกเขาก็ต้องมา หาเรื่องเราอยู่ดี ไม่วันใดก็วันหนึ่งมันอาจจะดีแค่ในระยะนี้ แต่ว่า ถ้าเกิดนายคิดแบบนั้น
อ่ะ
ฉันก็จะเอาปืนนี้คืนให้นาย
ครับ
ตอนแรกฉันคิดว่าฉันจะไปคืนด้วยตัวของฉันเอง แต่ว่าฉันคิดว่า ฉันไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะคุยดีด้วยหรือเปล่า แต่ถ้านายเอาไปคืนแล้วเขายืนยันว่าเขาคุยดี
คุณดาชาคิดถูกแล้วครับไม่ควรไปด้วยตัวเอง แล้วมันไปอยู่ที่คุณดาชาได้ไงครับเนี่ยไปยึดเข้ามาแล้วครับ
ก็เมื่อวานเขาให้ค้นตัวทุกคนนี่ฉันค้นไปสองคนแล้วก็ เจอปืนก็เลยต้องยึดมาก่อน จริงๆแล้ว เฟดบอกว่าฉันไม่ต้องคืนจริงๆเก็บไว้เพื่อที่จะเอามาไว้ปกป้องหมู่บ้านเราในอนาคตที่พวกเขาจะมาทำร้ายแต่ว่า ฉันได้ยินมาว่านายต้องลำบากที่จะต้องเอาปืนของตัวเอง
อืม
เอาไปให้พวกนั้นทั้งๆที่มันไม่น่าจะใช่เรื่อง ที่จะต้องทำแบบนั้นนายไม่ จริงๆนายไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรแบบนี้ก็ได้อะ
อืมผมเข้าใจครับ ผมเข้าใจแต่สุดท้ายแล้วคือ ต่อให้พวกเขาได้คืนไปมันก็มีส่วนที่ผมจะต้องชดใช้ให้กับ ผู้ที่เขามาขอความพูดคนที่ผมไปขอความช่วยเหลือจากเขาอยู่ดีแล้วก็ผมรู้สึกว่าการที่เขาไม่ติดใจเนี่ยซึ่ง ผมก็มองว่าไม่ติดใจจริงๆครับเรื่องเกี่ยวกับจำนวนปืน งั้นผมว่า มันจบไปแล้วแล้วก็ คุณดาชาเก็บไว้ดีกว่าไหมครับ ผมคิดว่า ทางฝั่งเขาไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ตอนแรกฉันคิดว่าถ้าสมมติว่าฉันไม่ได้เก็บไว้ฉันจะเอาปืนนี้ให้คุณกู๊ดแต่ว่าเฟดก็บอกว่าให้ฉันเก็บไว้เผื่อว่าอนาคตอาจจะต้องใช้ปกป้องหมู่บ้านเรา แต่พอฉันมาได้ยินว่า นายต้องเอาปืนนายเอาให้พวกเขาไปซึ่งปืนแต่ละกระบอกมันก็ค่อนข้างที่จะหลอมขึ้นมายาก ฉันเลยคิดว่านายน่าจะใช้ประโยชน์มันได้มากกว่าฉัน
คือผมจะบอกแบบนี้แล้วกันครับผมไม่อยากจะเอาความคิดผมเป็นที่ตั้งว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมคิดแล้วมันถูก ผมมองว่าสิ่งที่ผมทำไปแล้วผลลัพธ์ที่ได้มาผมคิดว่ามันเหมาะสมแล้วก็ happy แล้วรวมไปถึงของฝั่งนู้นด้วย การที่มันจะมีผลลัพธ์อะไรที่มันเพิ่มเติม ผมว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรครับ แล้วก็ผมก็อยากจะเผื่อใจสักนิดนึงว่าสิ่งที่คุณดาชาคุณเฟดคิดมัน อาจจะถูกต้องผมคิดว่ากระบอกนี้เรา ไม่จำเป็นจะต้องไปคืนเขาก็ได้ครับ อย่างที่ผมบอกก็คือว่าต่อให้เราเอาไปคืนเขาผมว่ามันก็ไม่ได้มี ผลหรือเปลี่ยนแปลงอะไรมากขึ้นกว่าเดิมผมว่าดาชาเก็บไว้ดีกว่า
เพราะว่าฉันคิดแค่ว่า ครั้งนี้ฉันจะลองให้โอกาสพวกเขาดูถ้าเกิดว่า ครั้งหน้ามันยังมี การมาวุ่นวายกันอีกหรือว่าเกิดการปล้นอะไรเกิดขึ้นแล้วเราจับได้ ก็แปลว่าเขาไม่ได้จริงใจกับเราเลยการที่เราให้โอกาสเขาไปมันก็สูญเปล่า
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ฉันก็เลยแค่คิดว่าอยากจะคืนไปแต่ถ้านาย
นั่นคนรวยนี่นะ
เอาเป็นงี้ไหมครับคือผมคิดว่าคุณอาชาเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีขึ้นเพราะว่ามันจบทุกอย่าง happy แล้ว แล้วก็เผื่อกับกรณีที่คุณดาชากับคุณเฟดคิดถูก เผื่อในอนาคต หรือว่าถ้า ในอนาคตมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆผมว่า เรื่องนี้ที่จะพูด ในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า แล้วเรายังมีเจตนาที่อยากจะคืนเขาอยู่รวมไปถึงเราก็บอกเหตุผลเขาที่เราเก็บไว้เพราะอะไรเอาชื่อผมไปอ้างก็ได้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหาหรือมีใครติดใจอะไรผมคิดว่ากระบอกนี้เก็บไว้ดีกว่าครับ เข้าใจที่ผมสื่อใช่ไหม
อือฮึ
อย่างน้อยคือ ก็ไม่อยากเอาความคิดตัวเองเป็นที่ตั้งซะทั้งหมดแล้วก็ ไม่อยากจะให้มันมีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วก็เผื่อไว้ในกรณีที่มันเป็นอย่างที่คุณสองคนคิดจริงๆก็เก็บไว้ดีกว่า แล้วถ้ามันดันมีปัญหาเกี่ยวกับจำนวนปืน
งั้นฉันจะ
รับผิดชอบมันเองครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่ามีแล้ว
งั้นฉันจะเก็บไว้แล้วก็จะไม่เอามันออกมาใช้จนกว่า มันจะมีเรื่องที่เราจะต้องใช้ปกป้องหมู่บ้าน
ครับผมว่า ก็ดีมากที่ถ้าจะเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าถ้านายมีความจำเป็นที่ต้องใช้ปืนก็มากับฉันได้ตลอดเลยนะ
ได้ครับแต่ผมคิดว่าผมคง ไม่น่าจะต้องใช้ไป นอกจากป้องกันตัวเองนะแล้วก็ไม่เคยตั้งแต่ผมมีปืนผมไม่เคยเอาไปยิงใครเลยครับ
นายเคยจำได้หรือเปล่าที่ฉันเคยบอกว่าฉันเคยไปปล้นคนมา ฉันไปปล้นเหล็กเขามา44อันแล้วฉันก็รู้สึกผิดจากคำพูดของนายแบบว่า จริงๆแล้วฉันอาจจะไม่ใช่คนที่ เป็นแบบนั้น แบบว่าพอไปนอนคิดดูแล้วจริงๆเราไม่ควรที่จะทำร้ายใคร
นาชาติเคยไปทำอย่างนั้นด้วยเหรอหมายถึงว่าตั้งใจหรือเปล่าครับ
ก็ ถามว่าตั้งใจไหมก็50-50เพราะฉันไปกับเพื่อน เพื่อนฉันบอกว่าลอง สักวันหนึ่งนายอาจจะนะอาจจะต้องไปปล้นคนก็ได้ แต่ฉันคิดว่าคนอย่างนายไม่น่าทำแบบนั้นหรอก เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นนายคงไม่คืนปืนเขาอะ
มันก็ถูกครับคือ มันคนต่างทำอะไรที่มัน ล้วนมีเหตุผลหมดแหละ โอเคผมอาจจะไม่ได้ปล้นคนแต่ผมอาจจะฆ่าคนเลยก็ได้นะ
นายไม่ฆ่าคนโดยไม่มีเหตุผลหรอกจริงไหม
ครับผม
โอเคอะฉัน
เก็บไว้นะครับถือว่าผมขอให้กระบอกนี้เก็บไว้ อย่างน้อยถ้าไม่ปกป้องหมู่บ้านก็เก็บไว้ ปกป้องตัวเองก็ได้ครับ แล้วก็
เก็บไว้ใช้เพื่อส่วนรวมดีกว่าแบบว่าถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวอาจจะต้องหล่อขึ้นมาใหม่เอง
ใช่ครับ ถ้าเกิดผมคิดว่ามันไม่มีใครตั้งคำถามหรอกครับเกี่ยวกับปืนกระบอกนี้
เพราะว่า
เพราะว่าทุกอย่างมันจบก็คือจบแล้วครับ ยืนปกติก็สูงอยู่แล้วยืนบนเนินสูงกว่าเดิมอีก
แต่ว่า แล้ว เรื่องปืนนายก็ต้องหาของทำใหม่หมดเลยเหรอ
อีกนิดจะบวชได้แล้วนะ พ่อเจมมี่
ผมคิดว่ามันไม่ได้ยุ่งยากหรือว่า ขนาดนั้นหรอกครับ เพราะมันเล็กน้อยครับของนอกกายผมจัดการทำขึ้นใหม่ๆมาใหม่ได้ครับ
แล้วก็ช่วงนี้มีข่าวแปลกๆ วันนี้เห็นบลูบอกฉันเกี่ยวกับเบาะแสที่เขาไปเจอมายังไงก็ ถ้ามีเรื่องอะไร แลกเปลี่ยนกันก็ พูดคุยกันได้นะ ฉันก็อยากจะรู้เรื่องนี้เหมือนกันนะมันมีบางอย่างที่ฉันอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่อง ต้องทดลองอะไรแบบนั้น
ได้ครับเดี๋ยว ถ้าจริงๆแล้วผมคิดว่าหลายๆหัวก็ดีนะเดี๋ยวผมไว้ผมจะพาคุณดาชาไปดูด้วยตัวเอง แต่ผมคิดว่า วันนี้ไม่รู้ว่าการที่ผมเดินทางไปหรือไปกันมาเนี่ยมันมีคนติดตาม อะไรไปหรือเปล่าผมคิดว่าทิ้งช่วงก่อนดีกว่าครับ มันจะดูไม่ค่อยปลอดภัย
โอเคอะมันก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวฉันจะเข้าเต็นท์แล้วแหละ ไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะออกไปแล้วก็ไม่มีอาวุธด้วยตอนนี้
ครับเดี๋ยวผมจะรีบทำขึ้นมาครับ คุณดาชาก็ดูแลตัวเองเหมือนกันครับ มันจะค่ำแล้วเข้าหมู่บ้านไหมครับ คือเท่ากับว่ากระบอกนี้เนี่ยกับ4ที่เรายึดมาก็เป็น5แล้วมันหายไปไหน2วะไอ้เหี้ย เฮ้ย หายไปไหนแล้วอะ ครึ่งพันเนี่ย อ๋ออยู่หลังพุ่ม ปะโถผมก็คิดว่าหายไปไหนแต่แล้วตกใจหมดนึกว่าผีหรือเปล่า พอดีเดินผ่านพุ่มไปผมก็ส่อง ดวงตาสีม่วงอเมทิสเรืองแสงออกมาเล็กน้อยภายใต้หน้ากาก ดวงตาสีม่วงอเมทิสเรืองแสงหมายความว่าเฮียอะไรวะคนดูช่วยกูหาคำตอบหน่อยดิกูสงสัยวะ ชิบหายแล้วจะแปลงร่างไหมเนี่ย แปลงร่างไหมวะเนี่ย คุณ จะเข้าหมู่บ้านด้วยกันไหมครับ
อนุโมทนาสาธุงานอุปสมบทเจมมี่คาโก้
ขอบคุณครับผม อันนี้ ยังไม่ไปอีกเหรอดัตตี้
โอ๊ย มาลองคุย
เสียงนกเสียงกาที่ไหนอะเมื่อกี้นะ
<laughs>
ว่าไง
ไม่มีไร
เกตได้คุยกับเจนินด้วยแหละ
เออ อ่า
เป็นไงอะดีขึ้นไหม
อันนี้คือ
วิดีนะฉันถามเธอถึงเรื่องนี้ด้วยอะ
เป็นอะไร
แบบของขวัญนะเออ
อันนี้ใครโทรนะครับเนี่ย
ฉันจะบอกอะไรให้นายฟังนะ
อุ้ยอุ้ยจะบอกอะไรล่ะ
เจนีนบอกกับฉันว่าเสื้อที่นายให้เธอน่ะมันมอมแมมเลอะเทอะกว่าตัวที่เธอใส่อีก
จะโดนหัวหรือเปล่านะ
<laughs>
เอา
ของใครอ่ะ
ขวดน้ำมาตักไหมครับเอาขวดน้ำ
สงสัยระหว่างทางมัน
เยอะนะน่าจะเก็บไว้เยอะใช่ไหม
ขับมันคุกฝุ่นเยอะไปหน่อยฉันว่า
ไม่เอาค่ะ
หนักไหมล่ะ
บอกว่ามันอร่อยไม่ใช่เหรอครับผมมุกอ่ะ
ฮะ
หนักไหมล่ะจริงแต่
คุณลอง
ได้คุยเธอแล้วก็โอเค
ฉันอยากให้คุณลอง
เอาเออ
พูดอะไรหรือเปล่า
คุณลองไปแล้วใช่ไหม
อันนี้คืออาร์ตี้นายมาเธอหรือเปล่าน่ะ
คุณติดใจก็เลยมาที่หน้าหมู่บ้านฉันไง
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
แต่จริงๆเพื่อนผมเขาเคยลอง
เออสวัสดีค่ะได้ยินหรือเปล่า
ซุป ซุปอะไร
อ่ะได้ยินแล้วครับ
เออคือ
คืออะไร
แบบว่าฉันเพิ่งอพยพมานะคะ
ซุปข้าวโพดแบบเป็นเมือกหรือเปล่าคะ คุณซิว่า
อพยพมา
ใช่ครับ แบบนั้นแหละ
มานานหรือยังครับติดต่อทหารของหมู่บ้านหรือยังครับ
เออเพิ่งเดินทางมาถึงเลยนะคะ แบบว่าเพิ่งถึงเลย
แสดงครับ แสดง ครับตรงนี้หน่อยครับแสดง
มีชื่ออื่นไหมครับ
วันนี้ครับวันนี้ <laughs> เหมือน
ครับ
ผู้หญิงคนนี้เขาเพิ่งอพยพมาครับ ดูว่าจะ
โชว์ dog tag เลยครับพี่
<laughs>
โชว์ dog tag เลยครับ
อันนี้คือขี้เกียจนะครับเนี่ยผมจะบอกให้
โชว์ dog tag เลย
ลัดขั้นตอนสุด
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับโชว์ dog tag เลย
ฉันต้องทำยังไงเหรอคะ
เพ่งตามมาที่ผมนะทำมือเป็นรูป alternate นะ
บททดสอบความจริงใจ
โอเคครับผ่านครับปลอดภัยแล้ว
เราต้องเป็นหนึ่งเดียวกับคนในหมู่บ้านเราต้องกิน
ใช่มันง่ายไปหรือเปล่าคุณแสดง
ตรวจการอะไรอย่างเงี้ยตรวจการแบบว่า
เฮ้ยผมฟ้องคุณกู๊ดนะผมฟ้องคุณกู๊ดนะ
ไม่มีชื่ออื่นหรือยังไงล่ะ
ทำไมพวกนายตรวจการแค่นี้เองเหรอ
อะไรนะคะ
ขอดู dog tag เธอได้หรือเปล่า
ไอ้เชี่ยเอ้ย
มันต้องมี
ตัวจัด เจนีนอยู่ไหม
ป้า
คือมันมีสถานที่หนึ่งที่ฉันต้องพาเธอไปดูอะแต่มันยังไม่ใช่วันนี้
ไหน
ยินดีต้อน
เดี๋ยวฉันบอกเลยไหมล่ะ
เราบอกเลยไม่ได้หรอ
ไม่ได้ถ้าบอกเลยมันก็ไม่คาใจดิแต่ว่าบอกพรุ่งนี้
เอาแต่พรุ่งนี้ไม่มานะ
ก็มาลืน
มึงก็ไม่ตื่น
spoil แล้วมันต้องพูดแล้วปะ
พรุ่งนี้ของมะลืน
ใช่ไม่บอกฉันจะออกจากกลุ่มฉันจะหนีออกจากหมู่บ้าน
มะลืนของมะลืนก็ได้ไม่เป็นไรฮะ
โอเค
มันไม่ปลอดภัยไปตอนเนี้ย
ทำไม
มันไม่ปลอดภัยจริง
รู้อะ
ออกหรือจะให้ไปหาเอง
ๆมันไม่ปลอดภัยจริงๆอย่าดื้อเลย
โอเคได้ไปเองก็ได้นายห้ามฉันไม่ได้ด้วยนายรู้นี่เจมี่
ก็บอกว่ามันวันนี้ไม่ฮะ
ฉันก็อยากรู้อะ
เออนั่นแหละวันนี้มันไม่ปลอดภัย คนยังไม่เต็มหมู่บ้านอีกเหรอโอ้โห
เฮ้ยบอกมาเร็ว
ๆ มันไม่ปลอดภัย
ปลอดภัยอะไรทุกวันนี้ชีวิตก็ไม่ปลอดภัยอยู่แล้ว
เออเชื่อฉันเถอะว่ามันจะไม่ปลอดภัย
บอกมา
รู้เหมือนกันนะบอกมาสิ
คลีนผ่านอนุมัติเชิญครับ
อ๋อได้ครับ
ยินดีต้อนรับ
แดง
ได้ครับ
ขออนุญาต คุณ สะกดชื่อนามสกุลให้ผม
เฮ้ยยืนพิงชื่อนะยืนพิงชื่อนะคุณดู
A Y L
ก็ถ้าว่าง
A
ถ้านายไม่บอกฉันจะขับรถเข้าโนแมนแลนด์เดี๋ยวนี้ตอนนี้เลย
นามสกุลคือ CLIFF ใช่ไหมครับ
มันค่อนข้างน่าจะปลอดภัยนะฉันคิดว่าไม่น่าเป็นไร
ชื่อเล่นไหมครับมีชื่อเล่นไหมอยากให้เรียกว่าอะไรเอ่ย
ไอล่าค่ะ
โอเคครับคุณไอล่านะ
นายไม่บอกฉันจะขับรถเข้าไปแล้วก็ขับรถชน
ไม่ใช่ลินบาร์พิงอ่ะถ้าพิงอ่ะ
ที่ฉันเจอเลย
แล้วก็มีประชุมหมู่บ้านครับยาวเลยแล้วก็มีประชุมกลุ่ม
บอกใช่ไหม
ใช่ก็เลย นั่นแหละครับ อย่างที่บอกครับว่าล่าสุดเหตุการณ์ใช่ไหม
โอเคครับ
<laughs>
เรียบร้อยครับลงทะเบียนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงคุณกู๊ดมาก็จะมาช่วงสักประมาณ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มอะครับผมถ้ามาแล้วก็ติดต่อ รับเสื้อผ้ากับเขาได้เลย นะครับ
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมอันนี้ท่านน่าจะเข้าไปในเต็นท์แล้วนะ
ท่านกู
ใช่ครับท่านกู๊ดครับ
ท่านกรู
ท่านเลยเหรอคะ
ใช่ครับท่านนะครับผมประมาณนี้ครับประมาณนี้
ก็
ขอบคุณมากค่ะ
ใช้สิ่งที่มีในหมู่บ้านได้นะครับแล้วก็ขาดเหลืออะไรก็ ขอดัสซี่ได้ครับ
ครับ
อ๋อใช่ ฮะ ฉันอยู่ฮอกเนสนะ
โอเคครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยคือ อันนี้คือแบบเรียบร้อยจริงๆแบบไม่ได้แกล้งแล้วเมื่อกี้ผมแกล้งนะ
อ๋อขอบคุณมาก
ครับผมครับ
สาวมาทั้งคนอพยพมาใหม่ที่แบบดูจะเอาตัวรอดไม่ค่อยได้นะจะไม่ช่วยอะไรจริงเหรอ
คุยกับผมเหรอ
ให้ฉันก็ไม่ใช่คนใจดีขนาดนั้นหรอกแต่
คุยกับนายวันนี้เรื่องผู้สาวคนนั้นนาย
ว่าแต่มีวิทยุหรือยังจ๊ะ
ฉันจะดำเนินการเลย
แม่สาวตรงนั้นน่ะ
อะไรนะคะ
สิ่งที่ฉันคิดมาดีที่สุดแล้วคือวันนี้ยังไม่ปลอดภัย
บอกตรงว่าไม่มีอะไรเลยสักอย่างเลยนะคะ
ต่อไปก็ไม่มีโอกาสแล้ว
ตอนที่เดินทางมาก็
จะเริ่มแผนเลย
เก็บเศษเหล็กมาบ้าง
เลยแล้วฉันจะเริ่มเลยแล้วกันโอเค
แล้วเธอมีอาหารกินไหมเนี่ยฮะ
บอกตรงว่า เหลือชิ้นเดียวทั้งตัวแล้วนะคะ
ไม่ครับไม่
ฉันมีอาหารกระป๋องเหลืออยู่นะอยากกินไหมล่ะอาหารกระป๋องอ่ะ
อ๋อถ้ากรุณาก็ดีค่ะ
มัน รสชาติอาหารมันไม่ได้อร่อยเลยแต่ฉัน เดี๋ยวจะไปเอาให้แล้วกันนะอะถ้าเกิดว่าเธออยากได้นักน่ะ
เออขอแค่ประทังชีวิตได้ฉันก็ไม่มีปัญหาค่ะ
เพราะเธอเป็นคนที่นี่ใช่ไหม
เป็นคนที่นี่ค่ะ
แบบหมายถึงแบบว่าเพิ่งอพยพมาใหม่นี่ อยู่หมู่บ้านไหนอะฮะ
เธอลองซูมดูสิผู้ชายคน
ที่ลงทะเบียนกับรัฐบาลไว้ก็เป็นเดดฟิลด์นั่นแหละค่ะ
ทำไมเขาไม่รู้จักเย็บ
ทำไมไม่สนใจมาฮอกเนสหน่อยล่ะจ๊ะ
อ๋อ
วิวสวยนะวิวสวยนะ แบบว่าเดินไป
มันอยู่ตรงจุดไหนแล้วคะ
อุ้ยอยู่บนทิวเขาทิวทัศน์มองเห็นทั้งเมืองเลย
เสื้อก็
อากาศเย็นๆน่ะ
จีบสาวอีกตัวเองไม่มีอะไรจะกิน
ไม่สนใจเหรอบรรยากาศอบอุ่น
เอ๊ะน่าจะอบอุ่นเพราะว่าโดนแดดหรือเปล่า
ส่งจดหมายก่อน
ไม่
ยังไม่ได้ส่งจดหมาย
ไม่โดนแดด หมอกลงตลอดปีนึกว่าอยู่ ภาคเหนือ
ตัตตี้ก็เป็นอาหารหมู่บ้านเรามาบ่อยจัด ฉบับนี้ วิลเลียม ฉบับนี้ต้องเขียน เอ้ย
สำรวจ
เจมี่
ว่าไง
ขอเข้าไปหยิบของในหมู่บ้านของนายหน่อยได้ไหมอะ
คะ
ได้เข้าไปสิ
ได้ใช่ไหมจะไม่โดนยิงหัวใช่ไหม
มีใครยิงนายหรอก
โอเค
คุณซิลเวอร์
ว่าแต่
792 627 792 627
เอาจูเลียแนะนำตัว
สวัสดีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ
ขออนุญาตอะไร
จูเลียทำท่าไม่ได้นะ คือว่าน่ะจูเลียชื่อว่าจูเลียค่ะ อยู่ฮอกเนสค่ะ
อ๋อ
โอ๊ะ
เออ
เอาเป็นไรหรือเปล่าคะ
คือว่าจูเลียค่อนข้างที่จะสะดุดขาตัวเองบ่อยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เขาซุ่มซ่ามนะครับ
อ๋อ ระวังหน่อยนะคะ
คุณชื่ออะไรคะ
เออขอโทษที่แนะนำตัวช้าค่ะฉันไอล่าคลิฟค่ะเรียกไอล่าก็ได้
คุณไอล่า โอ้คุณไอล่ารู้จักคุณซิลเวอร์ได้ยังไงคะเนี่ย
ไม่รู้จักใครเลยค่ะ
เขารู้จักคุณดัสตี้หรือเปล่า
มาเป็นเพื่อนกับจูเลียไหมคะ
เออ
จู
ได้ค่ะไม่มีปัญหา
จูเลียจะพาคุณไปทุกที่เลยค่ะ
จริงครับนี่ครับย้ายมาฮอกเนสเลยครับ
จูเลียน่ะ เป็น
ใช่
เป็นสุดยอดนักฝีมือในฮอกเนสเลยค่ะ
อ๋อ เออ
อืม
ว่าแต่คุณคนนี้ชื่ออะไรนะคะ
ซิลเวอร์ครับซิลเวอร์
ซิลเวอร์เออยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
อะไรนะ
ผมเป็น
ฟังไว้ก่อนเดี๋ยว
เออนั่นแหละครับเป็นหน่วยการเกษตรที่ฮอกเนสนะครับ
คือที่ฮอกเนสกับเดดฟิลด์อยู่รวมกันเหรอคะ
อ๋อไม่ครับมาเที่ยวเฉยๆครับ
อ๋อมาเที่ยว
ใช่ครับ
ถ้าคุณสนใจก็สามารถเข้ามาที่ฮอกเนสได้นะคะฮอกเนสมีอะไรให้ทำหลายอย่างเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เออ มาจากดิฟวูดค่ะชื่อเวนน่าค่ะ
ซึ่งจูเลียจะพาคุณ
พอดีว่ามีธุระจะคุยกับคุณ
ไปท่องเที่ยวสู่โลกกว้างด้วยนะ
เฮ้ย
เจมี่นะคะ
คะแต่ว่า
ชิปหะ
จูเลียจะไม่เป็นคนขับให้คุณหรอกนะคะเพราะว่า
อืม
อ้าว
ไม่น่า
มันค่อนข้างอันตรายเพราะงั้นจูเลียจะหาคนขับ
คะ
ผมเพิ่งส่งจดหมายเมื่อกี้
มาให้เราสองคนค่ะ จูเลียจะพาคุณตักน้ำทุกวัน
อ่ะ
จูเลียจะพาคุณไป
เนี่ยผม
อืม
หลายๆอย่างทุกวันเลยนะคะ
เพิ่งส่งไปเลยเนี่ย
อ๋อ
เวนน่ามีสองเรื่องจะคุยด้วยค่ะ
ทุก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
วันเลยเหรอคะ
คือ
ใช่ค่ะจูเลีย
โห
ว่างไหมคะ
ค่อนข้างสะดวก
แขก
ว่างๆครับแต่เดี๋ยวผมขอใช้คอมพิวเตอร์สักแป๊บนึงได้ไหมแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
ไม่ว่างใช่ไหม
อ๋อ
ได้
แป๊บนึงคนดูไปเอาข้าวหน้าหมู่บ้านก่อนอีกเฮ้ยข้าวหน้าบ้านหน้าหมู่บ้าน
ได้ค่ะ
เออ
บรรย
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศดีด้วยนะครับฮอกเนสอะ
เดี๋ยวตี 4พี่ก็ตื่นมาใช่ไหมล่ะ
คุณซิลเวอร์กับคุณจูเลียนี่อยู่หมู่บ้านฮอกนี้ทั้งคู่เลยหรือเปล่าคะ
อากาศเย็นเย็น ใช่ครับใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ไม่ได้เป็นการแบบว่าดึงตัวคนหรือเปล่าฉันเข้าใจผิดแบบนั้นหรือเปล่า
อ๋อเข้าใจผิดครับเข้าใจผิด
ตี 1ตี 2ออกไปข้างนอกมันอันตรายลูกจากคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง call in this band มันทำซิลก็แพลนแต่เธอยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันเจ้าหญิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึก happy